ริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ท่านประพันธ์และวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นอีกตรงกับวันที่ หก พฤศจิกายน ท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป
พี่หนุ่มนะครับท่านนายกหนุ่มนะครับแล้วก็
ประกวดควายมีทั้งภายในงานอีกมากมายเช่นชกมวยที่จึงขอเรียนเชิญท่านนายกวิทยา
ควายหมายเลขสามร้อยห้าท่านนายกวิทยากระทรวงนะฮะอีกส่วนตัวนะครับขอท่านนายกวิทยาคุณปื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เดี๋ยวจัดตอนที่หยุดเนี่ยแล้วก็ให้ไม่ทันไม่เป็นไรเรามันมามาเป็นฝูงก็ไม่เวียนหรอกครับ
อยู่ในวัดกำลังเอาควายลงอยู่
ไปไปทางนู้น สามสี่สามสี่เก้าอยู่ไหนสามสี่เก้ายกมือให้กูเข้ามาหน่อยหนึ่ง สามสี่เก้านะครับรับรางวัลเงินสดจากท่านนายกวิทยา สองพัน บาท เดี๋ยวมีรับแบงค์อีกหนึ่งลิตรนะครับแบงค์ลิตรฝากระตุกนะครับสำหรับ
ใจเย็นใจเย็นไอ้หนูระวังลูกไอ้หนูระวัง มันเป็นหมู
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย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 
ใจเย็นกับมัน
ใจเย็นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันเกิดอะไรขึ้นได้เสมอนะครับ ใจเย็นครับใจเย็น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 
มันไปมันไปเห็นป้ายนั่นไงป้ายห้ามเข้า
ได้ป้ายถอยไปหน่อยให้พื้นที่มันกว้างหน่อยป้ายถอยไปครับกันไว้ก่อนนะครับ
อีกปีกว่าอย่าลืม
อ่าพี่ชลิต พี่ชลิตครับพี่ชลิตคุณเจียพี่ดักไว้แค่นั้นก่อนห้ามขยับเลย
คุณเป็นอย่างสูงครับ กล้องไหนครับอันดับสามคุณคุณสมชายพัฒน์
คุณพัฒน์ หมดยัง
หนึ่งยกส่งหน่อยคุณพัฒน์เอารถอะไรมาบรรทุกเนี่ย เหมาะเลยสองสามวันจะหนาวแล้ว
กลัวกลัว มอบรางวัลครับ
อันดับสอง
เอาเลยเว้ย เฮ้ยที่หนึ่งเห็นลำไรลำไรกองอยู่หน้าเวทีแล้วเว้ยหน้าเวที
อันดับสามคุณ อันดับหนึ่ง
อีกมือมืออีกมือ
อ๋อจะเก็บข่าว
ที่หนึ่งเจ๊เลียง
เดี๋ยวต่อไปเฮียจุนครับเชิญมอบรางวัลหน้าเวที
เดี๋ยวมันซ้ำกัน โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ มุกผัดกันนะ
น้องหยิบหยิบขึ้นมาดูหน่อยได้ไหม โชว์โชว์หน่อยยกขึ้นมาหน่อย
แข่งกันให้ถูกนะว่า อันนี้อันนี้กินเหมือนทุเรียนไหมกินเหมือนทุเรียนไหม
มา เรียบร้อยโอ้ ควายนะครับ กระสอบแรกไปแล้วกิโลไม่ทราบ กระสอบที่สองกับท่านอะไรออกข่าวไม่ต้องเสียตังค์ครับครับผม
ปีหน้าจะมาหรือเปล่า
เออ แก ถ้ามีใครถือน้ำเย็นไปแจกเขา โอ้ อันนี้แบกมาเลยนะครับโอ้โห มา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 วัดกันใครว่าใครว่าตาช่างตีกลับมาเจอนี่มาเจอ บ้านไม่ได้อีกมา รางวัลก็พลอยที่จะเหลือเหลือคุณนะครับเออ อยู่จนงานเลิกเลยเออไปแล้ว เออจ้า
ดูตาช่างนี้ได้กี่โมง ไอ้ไอ้ที่
สองนะครับ คุณศักดิ์ยกมือคุณศักดิ์ต่อแถวเลยนะครับที่สามนะครับคุณศักดิ์นี่ได้ยี่สิบหกกิโลที่สามคุณนาฏนะครับยี่สิบสามกิโลกิโล ที่ เต้นนะครับคุณเต้นสิบเอ็ดกิโลและครับผม มองกล้อง
ทุกปี
มองกล้อง
ปีหนึ่งผมก็ได้